บุตรที่บวชมาในพุทธศาสนาทุกๆพระองค์เลยทีเดียว อุปัชฌาย์ทุกท่านที่ท่านให้ท่านสอนกรรมฐานว่าเกสาโลมานาขาดันตาตะโจตะโจก็เพื่ออยากจะให้รู้ธาตุเหล่านี้แหละพุทธบริษัททั้งหลาย แน่ นี่เรียกว่าอาตมาอธิบายย่อๆเรื่องเรื่องของกายเพียงแค่นี้ซะก่อนแล้วจะพูดถึงเรื่องจิตอีก เพราะคนเราหลงจิตหลงเจตสิกเจตสิกก็จะอธิบายที่หลังจิตนี้พุทธบริษัททั้งหลาย อาตมานั่งอยู่อย่างนี้พูดมาจากหัวใจพูดมาจากใจจริงจากธาตุรู้จริง นั่งอยู่จะเป็นหญิงก็ตามจะเป็นชายก็ตาม จะเป็นหญิงก็ตามจะเป็นชายก็ตาม จะต่าง มีความเสื่อมความเจริญความสุขความทุกข์อะไรก็ตามแต่ถ้าหากว่าเป็นมนุษย์มนุษย์โซ่มนุษย์ใจสูงสูงด้วยธาตุรู้ตัวธาตุรู้นี่แหละอาตมาว่าเป็นพระอรหันต์ จิตก็ว่าใจก็ว่า ธาตุรู้ก็ว่าเป็นอันเดียวกันภาษาไทยแปลว่ามโนบุพพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายาธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จได้ด้วยใจ ตกนรกเป็นเปรตอสุรกายเสดฉานก็เพราะใจเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็เพราะใจแน่ ฉะนั้นใจนี้จึงเป็นหลักสำคัญที่สุดเลยทีเดียวจะไม่หลักสำคัญอย่างไรเพราะเป็นมหาเหตุ มหาแปลว่าใหญ่มโนนี่แปลว่าใหญ่ ใหญ่ในการเกิดการแก่การเจ็บการตายไม่ใช่เล่นๆนี่เราพยายามกำหนดจิตของเราตัวผู้รู้ตัวเนี้ยให้มากเลยทีเดียวตัวผู้รู้เนี่ย ตัวผู้รู้แท้ๆนี่มันสักว่ารู้สักว่าได้ยินสักว่าได้ฟังสักว่าสุขสักว่าทุกข์สักว่าร้อนสักว่าหนาวสักว่าดีสักว่าชั่วบุญก็ไม่หาบบาปก็ไม่หิ้วเลยทีเดียวเออจิตแท้ๆนี่มันมันไม่ มันไม่แบกอะไร แม้แต่ขันธ์ห้านี่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็สักว่ามันสักว่ามันไม่ยินดีมันไม่ยินร้าย แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นท่านอาจารย์ ถ้าไม่ยินดียินร้ายจะอยู่อย่างไรนี่ก็อยู่อย่างพระอริยเจ้าก็ได้ พระอริยเจ้าท่านไม่ยินดียินร้าย อาตมาไม่เห็นนะพระอริยเจ้าทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายในประวัติศาสตร์ไม่มีหรอกเขาจะไปประหารชีวิตก็ไม่มีปรับไหมใส่โทษอะไรอะไรก็ไม่มี อาตมาคงคิดว่าพระอรหันต์เหล่านั้นท่านรู้จิตของท่าน นี่แหละจิตของท่านหรือใจของท่านหรือว่าจิตนี้เลื่อมประภัสสรเลยทีเดียว ภัสสรมิดังภิกขเวจิตตังจิตของเราเลื่อมประภัสสรใสสว่างมาเดิมรู้อยู่เดิมบริสุทธิ์อยู่เดิมนี่เป็นของบริสุทธิ์แท้ๆคำว่าเป็นของบริสุทธิ์นี้พุทธบริษัททั้งหลายอาตมาเปรียบว่าเหมือนกับน้ำฝนที่ตกลงมาจากเอาผ้าขาวไปรองรับนี่ใสกินได้อาบได้ใครๆก็กินได้อาบได้แต่น้ำนั่นถ้าหากไหลลงสู่ทะเลห้วยหนองคลองบึงแล้วอาจจะเกิดรสเค็มเหม็นไปได้ เป็นเป็นน้ำเกลือไปก็ได้แน่แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าว่าบุคคลผู้ใดฉลาดเอามากันมากรองกรองอีก มันก็จืดสนิทได้เหมือนกันอาตมาว่าน้ำใจของเรานี้เบื้องต้นคงจะบริสุทธิ์แท้ๆเวลาเราเกิดมาเนี่ย อาสวะหรือจิตของเราเนี่ยมันมันไปติดได้นะมันไปติดรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ฝรั่งอยู่เมืองฝรั่งมันอาจจะติดนมติดข้าวกี่เราอยู่เมืองไทยอาจจะติดติดพริกติด น้ำปลาหรืออะไรอะไรก็ตามติดเหล้าติดอะไรหลายๆอย่างนี่แหละมันติดคนเรามันติดจิตเนี่ยมันติดแต่จิตนั้นไม่ติดหรอกแต่ว่าอาการของจิตมันติด พุทธบริษัททั้งหลายบุตุชนท่านจึงเปรียบว่าเหมือนกับหินกับทองคำหินนี่เป็นหินทองคำแต่มันเจือปนอยู่ด้วยแร่ต่างๆนายช่างผู้ฉลาดไปเจียระไนให้เหลือแต่แท่แร่ทองคำล้วนๆก็ตูตีตุ้มหูสายสร้อยมีค่ามีราคาฉันใด แน่ส่วนจิตใจของเรานี้อาจจะเคลือบอยู่กับความโลภความโกรธความหลง หรือแร่ขี้โลภแร่ขี้โกรธแร่ขี้หลงก็ก็ได้แน่เราพยายามภาวนาภาวนาทอออกสิทอความโลภความโกรธความหลงออกพระพุทธเจ้าท่านเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยท่านทอออกได้จริงๆอืมทอออกถ้าโลภออกด้วยการให้ทานถ้าหลงก็กำจัดด้วยการรักษา ถ้าถ้าโกรธก็กำจัดด้วยการรักษาศีลถ้าหลงก็กำจัดด้วยการเจริญเมตตาภาวนา เดี๋ยวขอย้ำอีกว่าให้เรารู้จักจิตของเรา จิตของเรามีอาการอย่างไรอาตมาเวลาจิตรวมลงไปนะแหมมันไปมันรวมอยู่นะไปภาวนาอยู่เชียงใหม่ลำปางโน้น เวลาจิตรวมวูบลงไปเนี่ย อาตมาก็ไม่ได้เล่าเหตุให้ฟังว่าอย่างไรมันมันจึงจะรวมแต่อย่างไรก็ตามเวลามันรวมนั่นน่ะไม่ใช่มันจะมารวมแต่บริกรรมพุทโธอย่างเดียวมันต้องเห็นมาละตั้งแต่เราเกิดมามันเห็นไปหมดอะไรอะไรมันก็เห็น เห็นธรรมเก่าเห็นธรรมใหม่เห็นทั้งบุญเห็นทั้งบาปเกิดดับเกิดดับมันเห็นอยู่เมื่อมันเห็นไปมากๆแล้วมันรวมเองมันกลัวเองถ้าจิตของบุคคลผู้ใดไม่รวมจิตของบุคคลผู้นั้นไม่กลัวสิไม่กลัวต่อวัฏฏะสงสาร ถ้าเราดื้ออยู่เราไม่เชื่อคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้เราเวียนว่ายตายเกิดไปอีกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ลุกทุนหรอกพระพุทธเจ้ายังเกิดห้าร้อยชาติพระพุทธเจ้ายังเกิดสิบชาติ อาตมาว่าการเกิดแก่เก็บตายการทำผิดก็ดีการทำถูกก็ดี มันเป็นผลพลอยได้หรอกถ้าพิจารณาแล้วเป็นผลพลอยได้ คนเราจะถูกไปอย่างเดียวไม่มีจะผิดไปอย่างเดียวก็ไม่มี มันกลับถูกกับผิดแม่สุขมันก็กลับสุขทุกข์กับสุขกับสุขกับทุกข์กับเสื่อมกับเจริญอาการเหล่านี้มีอยู่ในโลกอันนี้ล่ำไปไม่สิ้นสุด นี่พระพุทธเจ้าท่านจึงรู้อาการของจิต รู้แล้วรักเป็นอาการของจิตรู้แล้วชังเป็นอาการของจิตจิตแท้ๆไม่รักจิตแท้ๆไม่ชัง จิตแท้ๆมันเป็นธาตุรู้ เคยนั่งสมาธิมันรวมวูบลงไป อยู่เชียงใหม่ ร่างกายของเรามันเป็นสองร่างเลยทีเดียว หนึ่งร่างกายธรรมดาธรรมดาที่เราที่อาตมานั่งอยู่อย่างนี้ ร่างกายที่สองนั้น นั้นเป็นตัวตัวอะไร จะว่าเป็นตัวกิเลสหรือว่าเป็นตัวเจตสิก มันก็เหมือนกับเรานี่แหละแต่มันล่องเป็น มันร้องโวยวายโอ้ยอดข้าวมาแล้วสิบหกสิบเจ็ดวันแล้วอาตมาไม่กินข้าวอดข้าวอดหลับอดนอนแล้วอาจารย์ไม่ทันนานมันก็มามาจับแข้งจับขาอาตมาคล้ายๆกับมันอะไรในร่างกายของมันเรือนของมัน แต่ว่ามันทนอยู่ไม่ได้เพราะอาตมาตั้งสัจจะขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรงอุดทางปาทัตลาเบื้องบนแต่พื้นเข้าขึ้นมาอโทเกสามตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปพิจารณาอยู่อย่างนี้บางทีก็หาอุบายเหมือนกับนายเขาโคฆ่าเขาฆ่าโคเขาแบ่งเนื้อแบ่งหนังตับไตไส้พุงสามสิบสองพูดแล้วก็มาให้เป็นโคเป็นกระบืออีกแน่เอาอยู่อย่างนี้บางทีก็เผาตนเองหาฟืนไม้จิกไม้ลังมาก็เผายกตนขึ้นสู่ให้เป็นศพแล้วก็เผา แล้วก็ไปชักอนิจจาตนเองอนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปทาวยธรรมมิโนมีความเกิดและความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิรุชฌันติเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขการเข้าไประงับดับสังขารเหล่านั้นได้ย่อมเป็นสุขแล แน่สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมรันติจากำลังตายอยู่ด้วยมะลิงสุจาเคยตายมาแล้วแต่อดีตการด้วยมลิสเลจักตายต่อไปในอนาคตข้างหน้าด้วยตาเทวหังวริสามิเราก็จักตายเหมือนกันนั่นแหละนัตติเมเอตาสังสโยเราไม่มีความสงสัยในความตายนั่นเลยเราพิจารณาอยู่อย่างนี้เพื่ออะไรเพื่อให้จิตของเราอยู่ในกายเพื่อให้กายอยู่ในจิตเพื่อให้จิตอยู่ในกายให้ชำนาญในการภาวนาเรียกว่าอุบายเด็กถ้าไม่มีตุ๊กตามันไม่อยากจะอยู่บ้านหรอกถ้าเอาตุ๊กตาหรือรถน้อยๆมาน้อยๆให้มันมันอยู่บ้านเลยทีเดียวจิตของเราก็เหมือนกันพุทธบริษัททั้งหลายให้จิตมีที่พึ่งให้จิตมีคำบริกรรม จะว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ทานังสีลังภาวนังก็ได้ มรณาสติมรณัง นุสติก็ได้แน่แล้วลึกถึงความตายนี่หลายสิ่งหลายอย่างเราภาวนา พุทธบริษัททั้งหลายอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมธาตุรู้ของเราธาตุรู้ของเรานี่มันละเอียดที่สุด ละเอียดมากเลยทีเดียวให้จำไว้ให้สำคัญว่า จิตของเราเนี่ยไม่สุขจิตของเรานี่ไม่ทุกข์ อันสุขทุกข์นั้นเป็นนิสัยเป็นอาการต่างหาก พระพุทธเจ้าตัดอาการสุขตัดอาการทุกข์เหล่านั้น เหลือแต่จิตล้วนๆ นัตถิสันติปลังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบ สงบอะไรสงบจากส่วนรักสงบอะไรสงบออกจากส่วนชังโลกนี้มันมีส่วนรักโลกนี้มันมีส่วนชัง แม้แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ท่านก็ตรัสรู้เดินทางสายกลาง คือจิตเดิมใจเดิมท่านรักษาจิตไว้ตลอดวันตลอดคืนส่วนยินดียินร้ายท่านว่าเคยผ่านมาแล้วเคยไปสวรรค์แล้วเคยยินดีแล้วในสวรรค์ เคยไปตกนรกแล้วนรกแล้วห้าร้อยชาติเคยไปตกนรกแล้วนี่แหละท่านขี้เกียจไปสวรรค์ขี้เกียจไปนรกมันเป็นของคู่กันแท้ๆจึงว่าสุขัสสะนันตลังทุกขังทุกขัสสะนันตลังสุขขังสุขทุกนี้เป็นของสลับกันไปสลับกันไปสลับกันไปนี่แต่อาตมาก็ว่าดีเหมือนกันนะดีอาตมาว่าถ้าไปเกิดในสวรรค์คงจะไม่ได้ตรัสรู้มีแต่สุขอย่างเดียวก็คงจะนอนโกนกอกอกอยู่นั่นแหละ ถ้าไปตกนรกก็คงจะไม่ได้ตรัสรู้อีกแล้วคงจะร้องไห้โอ้ยโอ้ยอยู่อย่างนั้นแหละอันนี้เราโชคดีเรามาเกิดในเมืองไทยเป็นเมืองที่สมบูรณ์ด้วยหนาวสมบูรณ์ด้วยร้อนสมบูรณ์ด้วยฝนสมบูรณ์ด้วยแล้งสิแน่ใจของเรานี่เป็นเหล็กเสียอย่างหรือเป็นเพชรเสียอย่างเป็นสแตนเลสเสียอย่าง ใจของเรานี่สะเทือนน้ำสะเทือนบกใส่น้ำใส่ไฟใส่ไฟใส่น้ำใส่น้ำใส่ไฟมันจะไม่กล้าอย่างไร แต่ทุกข์อย่าตายสุขก็อย่าตาย ตันตายไม่ดี สุขทุกข์เหล่านี้ให้ได้ตรัสรู้ตัดที่ไหนตัดส่วนสุขตัดส่วนทุกข์เหล่านี้แน่ พุทธบริษัททั้งหลาย ให้เราพิจารณาให้มากๆอาตมาเคยพิจารณาเคยพิจารณาเคยตั้งสัจจะ แหม ตั้งสัจจะเรานั่งตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถ้าไม่ถึงหกโมงเช้าไม่ลุกจากที่นี่เนี่ยมันทุกข์แสนที่ทุกข์น้ำตาเนี่ยมันไหลออกมาไหลออกมามันก็เข้ามาสู่ปากริมฝีปากมันก็ตกใส่จีวรป๊อก ป๊อกป๊อก ทุกไหมเออไม้ไม้ที่เลื่อนมันคันนิ่มไปโน่นคันโน่นไปนั่นไปเรื่อยๆทุกอะไรจะเท่าสัจจะไม่มีแน่ อาตมานั่งขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรง อาการสุขเหล่านั้นเป็นของปลอมอาการทุกข์เหล่านั้นเป็นของปลอมสัตว์ทั้งหลายผู้ไม่มีปัญญาวิ่งไปตามของปลอมเลยเป็นทาสของตัณหา ตัณหานั่นน่ะเป็นปัจจัยคือสุขคือทุกข์มันกินสุขกินทุกข์นี่เป็นตัณหา ตัวมันแท้ๆมันไม่เห็นดอกพวกนี้เป็นอรูปมีรูปไม่ปรากฏด้วยด้วยจักษุของปุถุชนจะปรากฏด้วยจักษุของภิกษุผู้มีฌานมีญาณ แห่งเดียวเท่านั้น นี่แหละเวลาเรานั่งสมาธิเรากำหนดจิตความสุขความทุกข์เราเนี่ยเรากำหนดจิตเนี่ยแต่ว่าอาตมาจึงพุทโธก็ไม่สงบธัมโมก็ไม่สงบสังโฆก็ไม่สงบอาตมาเอาเอาสุขจรมาแล้วก็สุขตั้งอยู่สุขจรไป สุขจรมานานๆบ้างสุขจรไปช้าๆบ้างเอาทุกจรมาทุกตั้งอยู่ ทุกจรไปทุกจรอยู่นานๆจรมานานๆบ้างขยายตัวไปนานๆเร็วๆบ้างอย่างนี้ก็มีจึงว่าสุขจรมาสุขตั้งอยู่สุขจรไปเหมือนกับรถทัศนาจร ไปช้าๆบ้างไปเร็วๆบ้าง จึงว่ากุศลกามจรอกุศลกามจร คนผู้จิตอยู่ตกอยู่ในกุศลกามจรอกุศลกามจรเหล่านี้รับรองว่าต้องเวียนว่ายตายเกิด นี่พระพุทธเจ้าท่านจึงจึงตรัสทางสายใหม่แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์กามสุขัลลิกาเป็นส่วนแห่งความรักเป็นความโลภของจิตเป็นความสุขของจิต อัตตมัฏฐาเป็นส่วนแห่งความชังความโกรธของจิต ความไม่รู้เท่าความโลภและความโกรธความสุขและความทุกข์เหล่านี้เป็นความหลงของจิต จิตนี้จึงถูกความโลภถูกความโกรธถูกความหลงเบียดเบียน ตถาคตจึงว่าเป็นราคะคินาโทสะคินาโมหคินา ไฟทั้งสามกองนี้จึงเผาสัตว์โลกทั้งหลายอยู่ตลอดเวลาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองสงครามในระหว่างครอบครัวผัวเมียตำบลประเทศอะไรๆก็ตาม แน่มันเผามันเกิดขึ้นมาจากราคะคินาโทสักคินาโมหคินาตัดแก้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าอัญญาโกณทัญญาวัปปะภริยามหานามอัจฉริได้ดวงตาเห็นธรรมเลยทีเดียวท่านกำหนดทางสายกลาง นี้อาตมามาจากสกลนครมาขอฝากพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมานี่ใครมนไปไหนไปไหนก็ไปไปทั้งนั้นแหละ ทำไมจึงไปเพราะอาตมาเป็น ลูกศิษย์ลูกหาของพุทธเจ้าพุทธเจ้าท่านเป็นแพทย์ใหญ่ เป็นผู้ปรุงยาอาตมาก็เอายามาขายอาตมาก็มาโฆษณาถ้าพุทธบริษัททั้งหลายเพียงแต่ได้ยินได้ฟัง ซื้อยาทันใจไปหรือยาอะไรแต่ไม่บริโภค ยาอันแล้วโรคของพุทธบริษัทก็ไม่หายแต่พุทธบริษัททั้งหลายเอาไปบริโภคโรคก็ต้องหายแน่หายอะไรหายจากความโลภจากความโกรธจากความหลงนี่ฉะนั้นเราจึงมีการให้ทานเพื่อเป็นการปราบความโลภรักษาศีลปราบความโกรธภาวนาปราบความหลง ให้รู้จักลักษณะของจิตอีกแล้วคือตัวผู้รู้ตัวผู้รู้เดี๋ยวนี้เราเรากำลังอาเสวนากับสุขกับทุกข์อยู่ ตลอดวันตลอดคืน เนี่ยมันมันเป็นนิสัยจริงๆอะไรพาให้เราโลภพาให้เราโกรธมันก็มีอีกเหมือนกันเรียกว่าปัจจัยของเจตสิกธรรมเจตสิกธรรมตัวนี้พุทธเจ้าว่ากิเลส อาตมาว่าผีผี ผีนี่ยังไม่ชัดยังไม่ อาตมายังว่าเป็นปอบ มันไปเข้าคน คนดีๆมันเข้าไปเลยโอ้ยทำให้ผีปอบมันทำให้โลภทำให้โกรธทำให้หลงมีอาการต่างๆเลยทีเดียว แต่อย่างไรก็ตามพวกเจตสิกนี่เป็นอารูปมีรูปไม่ปรากฏ ถ้าพระอรหันต์ตัวผู้รู้เนี่ย เขาให้ทานมันว่าอย่าไปทาน พระอรหันต์อยากจะรักษาศีลอย่าไปรักษาถ้ารักษาก็รักษาศีลห้า อืม จะไปบริสุทธิ์หมดไม่ได้สุราจงจงไว้สงวนไว้แน่ ถ้าเราไปนั่งภาวนามันก็ยังไม่ ยอมนะมันยังมาบีบแข้งบีบขาปวดแข้งปวดขาปวดเอว มันยังขึ้นงอยบ่าของเราเอาเอาศอกสับศีรษะหัวของเราล้มลงเลยนอนโกนกอกกอกกอกมึงรู้ว่ากูเป็นพะเยาไหมว่ามันไหวนะ กูเป็นพะเยามาหลายภพหลายชาติแม้แต่คณะพุทธเจ้า เราก็ยังฆ่าพุทธเจ้า ชกพุทธเจ้าตายอยู่ตั้งห้าร้อยชาติเรียกว่าพระเจ้าสิบชาติ สิบชาติบ้างห้าร้อยชาติบ้างนั่นเราตายมาเท่าไหร่พุทธบริษัทนับไม่ได้เราต้องพยายามเห็นตัวนี้ให้มากเห็นเจตสิกตัวนี้เห็นเจตสิกตัวนี้ ถ้าไม่มีฌานไม่มีญาณแล้วไม่เห็น แต่ไม่เห็นก็ตามแต่พยายามเราพิจารณาว่าจิตของเรานี่มันมันสักว่ารู้สักว่าได้ยินสักว่าได้ฟัง สักว่าสุขสักว่าทุกข์มันหายวับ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 ไปแต่ว่าเวลาไหนมันสุขนานๆมันทุกข์นานๆมันผูกกรรมผูกเวรเรียกว่าตัวเกตสิกนั้นมันมาเข้ามาสิง เนี่ยอาตมาเคยนะเคยทำมา เคยไปนั่งอยู่ที่วัดทิพวรารามแหมเวลาจิตสงบลงไปทำไมเห็นเปรต เห็นเปรต เปรตนั่นเป็นเปลือยกาย แล้วก็ไม่นุ่งเสื้อนุ่งผ้าแล้วมีผมยาว อาตมาดูแล้วก่อกองไฟทั้งสองกองกองหน้ากองหลัง ไฟมันดังถูกกายอย่างจวดจวดจวดเหมือนเขาจืนน้ำมันหมูนี่แหละ มันบอกว่าเย็นมากเย็นมากเย็นมาก บัดแล้วเวลามันถอนมันก็หายไปเหมือนกับเราดูหนังเนี่ย ไม่มีรูปมีแต่ผ้าจออาตมาดูแล้วมีแต่กุฏิมันไปไหนบัดแล้วเจ้าอาวาสพระครูจำปีว่าแม่อยู่นะแม่เจ้าทิพย์ตั้งแต่ก่อนโน้นเป็นคนเจ็บเงินกินเงินมากกินเงินสงมากตายแล้วใครทำบุญอุทิศให้ไม่ได้ นี่แหละพุทธบริษัททั้งหลายเปรตมันจึงมีหลายจำพวกเปรต เปรตกินเลือดกินหนองตนเองก็มีบางคนเนี่ยสาบานกับผัวว่าถ้าข้าพเจ้ามีใจสองใจกับชายชู้ขอให้ข้าพเจ้าตายแล้วเป็นเปรตกินลูกวันละเจ็ดคนเจ็ดคนนานเวลาตายไปเราจะไปกินบุตรทั้งเจ็ดคนเช้าก็เจ็ดเย็นก็เจ็ดเขากินอยู่อย่างนั้น พระมีพระธุดงค์เดินจงกรมมาเขาก็มาแสดงให้อีกเขามาแสดงกินลูกอีกแน่พระธุดงค์กำหนดจิตนี่ตัวอะไรโอ้ยตั้งแต่ก่อนข้าพเจ้าเป็น ข้าพเจ้านอกใจ สามีบัดแล้วสาบานกับสามี ขอให้ข้าพเจ้าถ้าข้าพเจ้าไปนอกใจขอให้ข้าพเจ้าเป็นเปรตเท่านั้นแหละข้าพเจ้าจึงตายแล้วมากินลูก แน่พระกรรมฐานท่านจึงเข้าไปในบ้าน เขายังบอกว่าผัวชื่อนั้นสามีชื่อนั้นเขาไปบอกเป็นความจริงก็มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ก็ไปได้เหมือนกัน แน่เรื่องเปรตงูเหลือมเรื่องเปรตอย่างไรอะไรโอ้ยเยอะแยะเลยทีเดียวแต่อาจจะมาอยากเน้นปรมัตถธรรมนี่แหละ อาตมาก็นั่งสมาธิเวลามันรวมลงบางทีมันก็เห็นจริงๆเห็นเขาผีเขาฆ่ากันก็มีเอามีดแทงกันแทงถูกหน้าอกทะลุแป้นกระดานดังโอ้ยโอ้ย อาตมาลุกขึ้นได้ยังได้ยินเสียงอยู่ ยังเห็นอยู่แล้วหายไปเหมือนกับเขาสาฉายหนัง ถามว่าตั้งแต่ก่อนเขาฆ่ากันอยู่วัด อย่าลืมนะคนในโลกเนี่ยฆ่ากันจะเป็นผัวเป็นเมียเป็นพี่เป็นน้องอะไรขอให้ฆ่ากันสักอย่างเดียวชาติหน้ามีจริงเขาต้องฆ่ากันเปลี่ยนกันสุขเปลี่ยนกันทุกข์แม้แต่เรากินเนื้อกินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปใครฆ่าสัตว์มากๆเนี่ยอยู่บ้านอาตมายังมีนะ มีครูใหญ่ตำบลโคกศรีไปจำศีลกับอาตมาท่านอาจารย์บ้านกับผมเนี่ยเวลาจะปลดไถเวลาจะเลิกนาเนี่ยเขาเกลียดเลี้ยงควายเขาก็ประกาศให้คนมาฆ่าควายแบ่งขายเวลา ตายไปแล้ววิญญาณของเขาไปเกิดในบ้านเวลาของเขาไปเกิดในบ้านแล้วเขาผูกพยาบาทอาฆาตเขาถือดาบออกไปเลยไปหาเท่านั้นน่ะอายุแปดปีพ่อพ่อเคยฆ่าควายไหมเคย นั่นแหละลูกนี่เป็นควาย พ่อนี่ไม่เป็นคนอกตัญญูไม่รู้จักคุณของสัตว์ ความจริงแล้วจะแทนที่จะปล่อยให้กินหญ้ากินน้ำไม่อย่างนั้นเลย พ่อยังฆ่าใส่ข้าวเขียวยังแบ่งเท่านั้นพูดเท่านี้พูดบัดนี้ลูกจะมา แทนกรรมยอมสนองกรรม พูดแล้วก็เอามีดแทงแทงแทงตายเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกัน นี่แหละพุทธบริษัททั้งหลายจิตของเราน่าสงสารสงสารจิตพระอรหันต์แสนที่จะรู้ สุขก็รู้ทุกข์ก็รู้อดีตก็รู้อนาคตก็รู้ไม่ถึงร้อยปีจะตายก็รู้รู้อยู่อย่างนั้นทำไมเราจึงปล่อยให้เจตสิกตัวเนี้ยปอบตัวเนี้ยผีตัวเนี้ยกิเลสตัวเนี้ยบักอรูปตัวเนี้ย มาเบียดเบียนธาตุพระอรหันต์คือตัวผู้รู้เรา แต่มันก็เหลือวิสัยเราจะไปหาหอกหาดาบหาระเบิดปรมาณูฆ่ามันไม่ได้ พระพุทธเจ้าต้องฆ่าด้วยปัญญาญาณสิต้องเพ่งเพ่งสิ มันกินอะไรปะเกตสิกมันกินอะไร เราจะไปฆ่าด้วยหอกด้วยปืนมันไม่ตาย เราเฮตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยมันกินอารมณ์มันกินสัมผัสสัมผัสตาหูตาหูจมูกลิ้นกายใจมันกินอยู่ตลอดเวลา แล้วอารมณ์มันใดไม่ดีทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็ร้องไห้อารมณ์มันใดไม่ดีมันก็ดีใจไปดีใจเสียใจอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาพุทธเจ้าจึงฆ่าด้วยการเจริญวิปัสสนารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะพุทธเจ้าไม่ได้ยินดียินร้ายจึงบัญญัติไว้ว่าปฏิสังขโยนิโซปินดาปาตังปฏิเสวามิ บิณฑบาตได้กล้วยง่าวก็ตามปลาเสื่อมก็ตามอะไรอะไรก็ตามหมูก็ตามขาวัวขาควายอะไรก็ตาม พระพุทธเจ้าท่านกินตั้งแต่กายกินตั้งแต่กายจิตของท่านไม่กิน ทำไมท่านจึงกินแต่กายพุทธเจ้าว่ากายนี้เป็นของควรกินแท้ในปัจจัยสี่เว้นเสียมังสังสิบอย่างเนื้อมนุษย์เนื้อเสือโคร่งเสือเหลืองเนื้องูเนื้อหมีพุทธเจ้าห้าม ไม่ให้กินเนื้อนอกจากนั้นเป็นตามตลาดตามทะเลเราไปซื้อไปขายกินก็ได้แต่หากกินกินแล้วให้มีคาถานะ เรามีคาถาไหมแล้วหรือยัง ให้จำไว้คาถาเนี่ยอาตมาก็มาแต่ไกลเลยมาฝากคาถาไว้ ปฏิสังขโยนิโสปินดาปาตังแต่ถ้าแต่เราไม่มีปินดาปาตตังแต่เราไม่ได้บิณฑบาตแต่ให้ว่าปฏิสังขโยนิโสอุปโภคก็ได้บริโภคก็ได้แน่เราท่องไว้ให้กินตั้งแต่กายจิตอย่าไปกินอาตมาเคยทดลองมาตั้งแต่พรรษาหนึ่งเลยทีเดียวกินตั้งแต่กายอาหารจะเลวหรือปานีตอะไรอะไรก็ตามรวมลงที่บาตรแล้วก็พิจารณาเราจะไม่ยินดีเราจะไม่กินดินร้ายเราจะกินอาหารหรือเสพปัจจัยสีเหมือนกับรถ ที่เขาเติมน้ำมันแล้วจะเป็นโซล่าดีซินอะไรก็ตามรถมันไปเลยทีเดียวมันบอกว่าอร่อยอร่อยไม่อร่อยมันไม่ว่าเลยรถอ่ะเราก็ทำใจเหมือนกับรถเลยให้กินพุทโธให้กินพุทโธนี่ก็ขอฝากไว้อีกอย่างหนึ่งสามีภรรยาจะข้ามฝั่งทะเล เวลาไปข้ามทะเลทรายบาดแล้วอยากน้ำหิวน้ำก็ไม่มีน้ำแต่สามีเขามีปัญญาเอามีดขีดนิ้วมือนิ้วชี้เนี่ยขีดแล้วก็ให้เมียของเขาดูดกินภรรยาดูดกินเขาว่าไม่กินไม่กิน กุยคาวสาบ ไม่อยากจะอาเจียนอยากกินเพื่ออาเจียนอยากกินเพื่อสาบเพื่อคาวกินเพื่อให้คอชุ่มจะได้ข้ามฝั่งทะเลด้วยกันภรรยาเขาก็ดูกินเลียดสามีข้ามฝั่งทะเลได้เลย นี้อาตมาก็ฝากไว้เรากินอะไรทุกวันเนี่ยจะเป็นอะไรอะไรก็ตามปัจจัยสี่นี้เราพยายามกิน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 เพื่อ อวัยวะร่างกายทรงอยู่เรือของเราทรงอยู่แน่เพราะถ้ากายกินจิตกินแล้วไม่สิ้นสิ้นทุกจิต กายกินใจไปกินแล้วมันสิ้นทุกใจไม่สิ้นทุกใจไม่สิ้นทุกจิต กายกินจิตไม่กินสิ้นทุกจิตกายกินใจไม่กินสิ้นทุกใจ หมายถึงว่ากายกิน พระอรหันต์ไปกินไม่สิ้นทุกทุกจิตของพระอรหันต์ก็เรารู้แล้วว่าจิตนั้นเป็นพระอรหันต์ ท่านก็ทรงไว้คือตัวผู้รู้รู้ดูด้วยฌานกินฌานกินญาณญาณแปลว่ายังเห็นโทษ ไม่สิ้นสุดถ้าไปกินจิตไปกินให้กินตั้งแต่กายนี่อาตมาว่าไม่เป็นบาปหรอกเคยกินอย่างนี้มาตั้งแต่พรรษาหนึ่งเลยเคยท่องปฏิสังขโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามีปฏิสังขโยนิโสเสนาจนังปฏิสังขโยนิโสกิวลังปฏิสังขโยนิโสคิรนาปฏิยะเนี่ยเราเสปัจจัยทั้งสี่เนี่ยเราไม่ยินดีเราไม่ยินร้ายนี่กินอย่างนี้ไม่เป็นไร และโบราณท่านจึงว่าให้กินเหมือนกับนกเขานกเขาอยู่ในกรงใครจะเอาข้าวข้าวเจ้าข้าวเหนียวให้กิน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 แล้วแต่หากทำลายกลโกนกรงออกเอาจะหงอยปากนี่ทำลายกรงต่อเออป๊อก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 อยากจะไปอยู่ไหนนกเขาโอ้ยข้าพเจ้าเป็นนกเขาอยากจะอยู่ป่าเลไลสนุกบินสนุกขันมาอยู่ในตุ้มเนี่ยแหมถึงจะมีข้าวเจ้าข้าวข้าวเหนียวคอนจะเป็นเงินเป็นทองก็ไม่เป็นวิสัยของนกเขาหรอกแน่โลกนี้จึงไม่ใช่วิสัยของพระอริยเจ้าทั้งหลายจะมาอยู่เป็นแต่เพียงมาค้าขายเท่านั้นแหละ หัวลำโพงเขาไม่อยู่ตลอดหรอกเขามารอเท่านั้นแหละรอจะไปปากใต้ไปเชียงใหม่ไปอุบลไปภาคอีสานเท่านั้นแหละแน่ฉันใดเรามารวมกันทำบุญอยู่ที่โลกอันนี้เป็นโลกที่สมมุติเป็นโลกที่สมมุติสมมุติว่าพ่อสมมุติว่าแม่สมมุติว่าหญิงสมมุติว่าชายติดสมมุติกันไปเลยเห็นรูปก็ติดรูปเห็นเสียงก็ติดเสียงติดกลิ่นติดรสติดโผฏฐัพพะไปเลยทีเดียวท่านอาจารย์มั่นจึงว่าแก่มันตกนะเป็นภาษาอีสานนะแก่มันตกแก่บ่ตกข้าพกเจ้าไหวแก่บ่ได้ข้ากลยักย้ายข้ายักย้ายเวียนตายเวียนเกิดเวียนเอากำเนิดในภพทั้งสามภพทั้งสามที่เป็นเลื่อนเจ้าอยู่แน่พุทธบริษัททั้งหลายอาตมาจะแปลนะคำว่าคนเราเนี่ยเหมือนกับเชือก เชือกมันผูกไว้ไอ้กรรมเวรมันสัมผัสเนี่ยมันเป็นเชือกวิญญาณมันเป็นวิญญาณอะไรในสุขวิญญาณอะไรในทุกข์อะไรในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ มันอะไรอยู่อย่างนั้นมันผูกอยู่อย่างนั้นแต่คิดถึงลูกมันก็ผูกลูกไว้คิดถึงภรรยาก็ผูกภรรยาคิดถึงสามีก็ผูกสามีผูกข้าวของเงินทองผูกไว้อยู่อย่างนี้ นี่แหละมันตัดยากตัดยากแต่แต่ไม่เหลือวิสัยแต่เราพยายามตัดด้วยการให้ทานตัดด้วยการรักษาศีลตัดด้วยการเจริญเมตตาภาวนาเนี่ยอาตมานั่งสมาธิมันจิตรวมลงไปเห็นนะเห็นเห็นจริงๆนะมีนะมีเจตสิกอยู่ที่ใจของอาตมาแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วไม่มีเจตสิกมันออกมันออกไปแล้วเหลือตั้งแต่ธาตุรู้นะเหลือตั้งแต่ธาตุรู้กับ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเรียกว่าเหลือแต่รูปธรรมอันบริสุทธิ์นามธรรมอันบริสุทธิ์ใครจะเป็นว่าเป็นโสดาสกิทาคาอรคาอรหันต์มันอยู่ตำราต่างหากเรากัน อย่าเพิ่งไปเชื่อ อย่าไปเชื่อตามตำรับตำราอย่าไปเชื่อตามครูบาอาจารย์อย่าไปเชื่อตามประเพณีอย่าไปเชื่อโดยอาการนึกเอาเดาเอาคาดคะเนว่าภิกษุรูปนี้เทศดีอย่าเพิ่งไปเชื่อใครๆก็ตามอาจารย์สนั่นเทศก็อย่าไปเชื่อให้นำไปปฏิบัติเสียก่อน ไม่ใช่เล่นๆนี่อาตมาพิจารณาร่างกายเวลามันรวมลงเนี่ยรวมลงมันมีอยู่สามอาการ จึงว่าอาการกายมันเฉยเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อาการธาตุรู้นั่นสักว่ารู้สักว่าได้ยินสักว่าได้ฟัง อาการเจตสิกนั้นน่ะดิ้นรนขวนขวายอยากโลภอยากโกรธอยากหลง อันแสงสว่างมันก็อยู่พอแสงสว่างนั่นมันแตกกระจัดกระจายออกอย่างนั้นอาตมายังลึกได้อยู่อย่างนี้จึงว่าร่างกายของอาตมานี้ว่าเป็นธาตุ เนี่ยถ้าไม่ยกย่องตนเองไม่ยกย่องหรอกถ้าไม่พูดถึงเหตุกับผลแล้วไม่สมบูรณ์อาตมาจึงพูดทั้งเหตุทั้งผลนั่นแหละสมบูรณ์อะไรสมบูรณ์ด้วยข้อวัดที่ปฏิบัติปฏิเวทอ่ะ ปฏิวัติปฏิยัติปริยัติปฏิบัติปฏิเวทสิแน่นักปฏิบัติต้องรู้ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายมันกลัวที่สุดก็คือสัจจะถ้าเราทำอะไรอะไรก็ตามมันกลัวที่สุดเลย เราตั้งสัจจะว่าเราจะทานไม่ได้ขาดใส่บาตรทุกเช้าทุกเช้าไม่ได้ขาดหรือวันพระไม่ได้ขาดเราจะทำวัดไม่ได้ขาดเราจะนั่งสมาธิไม่ได้ขาดแม้มันกลัวเหลือเกินมันว่ามันขมมันขมเหมือนกับเครือจุงลิงในเชียงใหม่เขาว่าเครือจุงลิงทางเราทางเราเรียกว่าบริเพชรอีสานเรียกว่าเคี่ยก่อห่อขมขมมันขมขมอย่างไรก็ตามพยายามกิน หวานเป็นลมขมเป็นยานะชั้นใดปรมัตถธรรมนี่แหมมันก็ยากจะทานรูปทานเสียงทานกลิ่นรสโผฏฐัพพะมันก็ทานยากจะยากอย่างไรก็ตามพยายามทานให้เป็นนิสัยให้